กลิ่นทารกของลูกจะหายไปเมื่อไหร่ สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลค่ะ คุณแม่หลายท่านนะคะ หลงกลิ่นลูกค่ะ หรือเรียกว่ากลิ่นทารกค่ะ กลิ่นลูกหรือว่ากลิ่นทารกของแต่ละบ้านเป็นยังไงนะคะ ลองคอมเมนต์บอกพี่กัลบ้างนะคะ แต่สำหรับพี่กัลที่รวบรวมมาให้นะคะ คือกลิ่นทารกเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ หอมละมุนละมุน กลิ่นหอมแป้งเด็กนะคะ กลิ่นหอมแบบนมที่ลูกกิน ไม่ฉุนไม่เหม็นค่ะ ซึ่งกลิ่นเหล่านี้ค่ะก็จะอยู่กับลูกไปนะคะ จนถึงเกือบประมาณ 1 ปีเลยทีเดียวค่ะ หลังจาก 1 ปีค่ะกลิ่นเหล่านี้ก็จะหายไปเนื่องจากว่าลูกก็จะกินอาหารอื่นมากขึ้น ไขมันธรรมชาติบนผิวของลูกนะคะ ก็เกิดจากการที่ลูกเริ่มกินอาหารอื่นนะคะ ที่ไม่ใช่นมนะคะต่อมเหงื่อและแบคทีเรียที่ผิวเริ่มทำงาน ก็อาจจะทำให้กลิ่นของทารกจางลงค่ะ ซึ่งการจางเนี่ยไม่ได้จางในทันทีทันใดนะคะ จะค่อยๆจางลงไปเรื่อยๆค่ะ จนหมดไปค่ะซึ่งหลังจาก1ขวบนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทารกมีภาวะนิ้วเกินแบบนี้ เคยเห็นกันไหมคะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลค่ะ ภาวะนี้นะคะ เรียกว่าภาวะนิ้วเกินในทารกค่ะ บางคนก็อาจจะมีเกิน 1 นิ้วหรือมากกว่า 1 นิ้วก็ได้ค่ะ สาเหตุนะคะ ก็เกิดได้ตั้งแต่เรื่องของพันธุกรรมนะคะ แล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกับพันธุกรรมค่ะ ส่วนการรักษาของคุณหมอนะคะ ถ้าเป็นเกินและลักษณะเป็นติ่งเนื้อเล็กๆ ไม่มีกระดูก ไม่มีเส้นเลือดค่ะ ก็อาจจะเป็นผ่าตัดเล็กหรือใช้การผูกได้ แต่กรณีถ้ามีกระดูกด้วยก็ต้องปรึกษาคุณหมอศัลยกรรมกระดูกค่ะ โดยทั่วไปค่ะ หลังจากผ่าตัดเรียบร้อยแล้วค่ะ เด็กก็จะสามารถใช้มือใช้เท้าได้ตามปกติค่ะสำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เลี้ยงยังไงให้ลูกติดอมมือ สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลค่ะ ใครเคยโดนบ้างคะ คอมเมนต์บอกพี่กัลนิดนึงค่ะสำหรับ เด็กเล็กนะคะ จะมีพฤติกรรมที่ชอบอมมือเกิดขึ้นได้ค่ะ เนื่องจากว่าการอมมือค่ะจะทำให้ลูกน้อยรู้สึกผ่อนคลาย เป็นการปลอบประโลมตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นช่วงของพัฒนาการตามช่วงวัย โดยเฉพาะในวัย 2-4 เดือนค่ะ อีกทั้งอาจจะเกิดจากปัญหาที่เตรียมเข้าสู่ช่วงฟันขึ้นค่ะ สิ่งที่ไม่ควรทำค่ะ ก็คือการห้ามค่ะ ดังนั้นเราไม่ได้ผิดอะไรนะคะ เพราะการห้ามก็จะทำให้ขัดขวางการเรียนรู้และก็พัฒนาการลูกน้อยค่ะ แต่สิ่งที่พ่อแม่ต้องทำคือการดูแลทำความสะอาดมือของลูกให้ดีค่ะ และ ทำความสะอาดทุกครั้งที่ลูกหยิบจับสิ่งของต่างๆค่ะ ตัดเล็บให้สั้นค่ะ หรืออาจจะหาตัวช่วยอื่นๆนะคะ มาให้ลูกเอาเข้าปากแทนค่ะ อย่างเช่นพวกยางกัดนะคะ หรือซิลิโคนกัดค่ะ รวมถึงค่ะอาจจะดึงดูดความสนใจลูกเอาของเล่นมาให้เล่นหรือเล่นกับลูกค่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามค่ะลูกของคุณแม่นะคะ อายุเกิน2 ขวบไปแล้วยังชอบเอามือเข้าปากแบบนี้นะคะ หรือมีอาการน้ำลายมาก มีไข้ร่วมด้วย เหงือกบวมแดงค่ะ ก็แนะนำว่าให้พาลูกไปปรึกษาคุณหมอค่ะสำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ หลังคลอดไม่มีน้ำคาวปลาเลย เป็นไปได้ไหม สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลค่ะ บางคนบอกว่าหลังคลอดตัวเองไม่มีน้ำคาวปลาเลยนะคะ ต้องบอกก่อนค่ะว่าเกิดขึ้นได้นะคะ อาจจะไม่ได้มีความปกติแต่อย่างใดค่ะ ซึ่งสาเหตุนะคะ ก็อาจจะเกิดจากการที่ กรณีที่ผ่าตัดคลอดแล้วคุณหมอทำสะอาดโพรงมดลูกแบบดีมากๆค่ะ หรือกรณีที่มดลูกหดรัดตัวดีค่ะทำให้มีเลือดออกน้อยมาก หรือกรณีที่น้ำคาวปลาน้อยมากๆจนแทบสังเกตไม่เห็นค่ะ แต่กรณีที่คุณแม่นะคะไม่มีน้ำคาวปลาแล้วมีอาการผิดปกติร่วมด้วย เช่น ไข้หนาวสั่น ปวดท้องน้อย มดลูกแข็งตึง กดเจ็บ มดลูกลอย มีกลิ่นผิดปกติออกจากทางช่องคลอด แบบนี้ก็แนะนำว่าให้ไปตรวจก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ